สวัสดีครับ ครูบอยจะมา สอน โจทย์คณิตศาสตร์ป .3 เข้าม .4 นะครับคลิปนี้ ก็ เป็นคลิป ออนไลน์นะครับสอนออนไลน์นะครับเพื่อเข้า กับยุคของโควิดไวรัสนะครับ ที่เรายังไม่รู้เลยว่าจะจบสิ้นสุดที่เมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากทุกคนต้องมีความอดทนมากนะครับ ธรรมะข้อนี้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ พระอาจารย์เก่งๆดังๆเขาก็พูดกันนะครับว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ เหมือนหลักพุทธศาสนาเลยมีโรคเดี๋ยวโรคก็หายไปนะครับ ไม่มีอะไรที่อยู่ได้ อย่างยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้น แต่สิ่งที่ความรู้นี่แหละครับที่จะอยู่ยั่งยืนนะครับไม่ว่า ถ้าคนสอนไปแล้วความรู้ก็ยังอยู่ใน YouTube นี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มาเรียนรู้ คณิตศาสตร์กันดีกว่านะครับสำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถออกไปไหนได้ ก็ เรามาเรียนเพื่อจะได้ความรู้จากครูบอยนะครับ เรามาเริ่มข้อ 7 กันเลยนะครับ ข้อ 7 นะครับเขาบอกว่าหรมและครนของเลขจำนวนบวก2จำนวนเป็น123และ 8,856 จงหาผลต่างระหว่างเลข2จำนวนนั้น ข้อนี้เนี่ยครับ เราจะต้องกำหนด ตัวแปรก่อนครับ เราก็จะกำหนด ให้ A และ B เป็นเลข2จำนวนนั่นเองนะครับ เป็นเลขบวก2จำนวนนั่นเอง จากตรงนี้เราจะเห็นว่า โจทย์บอกว่า หรมของ เลขบวก2จำนวนเป็นเท่าไหร่ครับเป็น123ก็แสดงว่า ทั้งตัวแปร A และ B เนี่ยจะต้องมี123เป็นตัวประกอบนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็กำหนดให้ ตัวแปร a เท่ากับ123คูณตัวแปร p อีกตัวแปรหนึ่ง เมื่อ p เป็น จำนวนเต็ม นะครับ แล้วเราก็ให้ b เท่ากับ123คูณ q เมื่อ q เป็นจำนวนเต็มเหมือนกันนะครับ โดยที่ ตัวแปร p และ q จะต้อง ไม่มีตัวประกอบ ร่วมนะครับ แล้วเราก็เข้าสมการเลยนะครับจากสูตรนี้นะครับ จากสูตร จำนวนนับ2จำนวนคูณกันนะครับ เท่ากับหรม ของ2จำนวนนั้นคูณกับคลนของ2จำนวนนั้นนั่นเองนะครับ จากตรงนี้ a ก็คือ 123p ใช่ไหมครับก็แทนไป แล้วก็ b ก็คือ 123q นะครับ ส่วนหรมและคลน เราก็แทนไปเลยนะครับก็เป็น123คูณกับ 8,856 นะครับ จากตรงนี้เราจะได้ตัวแปร p คูณกับตัวแปร q จะเท่ากับ123คูณ 8,856 นะครับ แล้วเราก็เอา123 สองตัวนี้นะครับคูณตัวแปรอยู่ใช่ไหมก็ย้ายมา หารนั่นเองนะครับ จากตรงนี้123เราก็ตัดกับ123นะครับ แล้วจากตรงนี้ เราเอา3ทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับแล้วก็หารไปเรื่อยๆ ก็จะได้ออกมาเป็น72นั่นเองนะครับออกมาเป็น72ทีนี้ โจทย์ข้อนี้เขาให้หาอะไรครับ เขาให้หาผลต่าง ระหว่างเลข2จำนวน เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็คือหาอะไรครับ หาว่า a ลบกับ b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่อันนี้คือสิ่งที่ พวกเราอย่าลืมนะครับว่าโจทย์ถามอะไรนะครับเราจะได้ไม่สับสนนั่นเองนะครับ อาจจะตรงนี้ เราได้แล้วว่า p คูณ q เท่ากับ 72 ทีนี้เราจะหาค่า p กับค่า q ได้อย่างไรนะครับ เนื่องจาก p กับ q จะต้องไม่มีตัวประกอบร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้น 72 เนี่ยเราจะแยกออกมาเป็น9คูณ8นะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ ถ้าเราไปแยกออกมาเป็น72 จริงๆมันแยกได้หลายแบบนะครับอาจจะเป็น12คูณ6ก็ได้12คูณ6ก็ได้72เหมือนกันถูกไหมครับ แต่ว่า ถ้าเราใช้12กับ6เนี่ย12กับ6มันจะมีตัวประกอบร่วมนะครับ ซึ่ง ตัวประกอบร่วมก็ อย่าง12มันก็คือ3คูณ3คูณ4 4ก็คือ2คูณ2ใช่ไหมครับส่วน6ก็คือ3คูณ2เราจะเห็นไหมครับว่า มันจะมี3เป็นตัวประกอบร่วมแล้วก็มี2เป็นตัวประกอบร่วม เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้9กับ8นั่นเอง ก็แสดงว่า ตัวหนึ่งก็เป็น9นะครับเลยตัวหนึ่งก็เป็น8เพราะฉะนั้นเราก็กำหนดเลยว่าให้P เป็น9แล้วก็ Q เป็น8นะครับ จากตรงนี้ เราก็จะ มาหา จากตรงนี้เราก็จะมาหาค่า A กับค่า B กันก่อนนะครับ มาหาค่า A กับค่า B นั่นเอง เพราะฉะนั้นจากข้างบนนะครับ A เท่ากับเท่าไหร่ครับ123คูณ P ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น A ก็เท่ากับ123คูณกับ9นั่นเอง แล้ว B เท่ากับเท่าไหร่ครับ123คูณกับ Q ก็คือ123คูณกับ8นั่นเอง แต่สิ่งที่โจทย์ต้องการคือ หาค่าของ2จำนวนลบกันก็คือ A ลบ B เพราะฉะนั้นก็คือ123คูณ9 ลบกับ123คูณกับ8นะครับแต่จากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเรามามี123เป็นตัวร่วมคูณเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น เราใช้หลักการดึงตัวร่วมนะครับก็คือ เอา123ดึงออกมา แล้วก็เอา9ลบกับ8นะครับ มันก็คือ123คูณกับ1นั่นเองก็ตอบ123นะครับ ข้อนี้เราก็จะได้คำตอบ ก็คือ123นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบข้อ3นะครับ เห็นไหมครับคณิตศาสตร์ง่ายนิดเดียวนะครับ ง่ายจริงๆ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็มาต่อข้อต่อไปเลยนะครับ เรามาดูข้อ มาข้อ8นะครับ ข้อ8เขาบอกว่าให้หา ผลบวกของ เลขคี่ตั้งแต่21ถึง61เท่ากับข้อใดนะครับ ถ้าเราเจอคำว่าตั้งแต่แสดงว่า21กับ61ก็เอาด้วยนะครับเอามาคิดด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้หาอะไรครับ หา ผลบวกของจำนวนคี่ก็คือตัวแรกก็คือ21บวก23บวก25บวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึงตัวสุดท้ายก็คือ61นั่นเองนะครับ จากตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการหาอนุกรมเลขคณิตนั่นเองนะครับ อนุกรมเลขคณิต อนุกรมเลขคณิตจริงๆเป็นเนื้อหาของม.5 นะครับแต่ว่าก็ออกสอบในข้อสอบเข้าม.4 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเราก็ต้องศึกษานะครับ จากตรงนี้เราก็ต้องมา หาผลต่างร่วมก่อนนะครับ ก็คือถ้าเป็นลำดับเลขคณิตเนี่ยผลต่างร่วมจะเท่ากันนะครับก็คือตัวหลังลบกับตัวหน้า23ลบ21นะครับ ก็เท่ากับ2เขาเรียกว่า d ค่า d นะครับ difference ผลต่างร่วม25ลบ23ก็เท่ากับ2เหมือนกันนะครับ อย่างนี้แหละเรียกว่าลำดับเลขคณิตนะครับ ถ้านำมาบวกกันก็เลยเป็นอนุกรมเลขคณิตนั่นเอง จากตรงนี้ เราจะต้องมา เข้าสูตรหา Sn นะครับสูตร Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณด้วย a 1บวก an นะครับ โดยที่ Sn ทำไมถึงย่อเป็น S นะครับ S นี่ก็คือ มาจากคำว่าซีรีส์นะครับ ซีรีส์ ที่แปลว่าอนุกรมนะไม่ได้ซีรีส์เกาหลีซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับ ถ้าซีรีส์เกาหลีซีรีส์ญี่ปุ่นบางคนก็ติดกันเพลินเลย นะครับซีรีส์มาจากภาษาอังกฤษแปลว่าอนุกรมนะครับ n ห้อยเนี่ยก็คือ n พจน์แรกนั่นเองนะครับ ก็คือผลบวก n พจน์แรก แล้วก็ n ในที่นี้คืออะไร n ตรงนี้ก็คือ จำนวนที่เรามาบวกกันทั้งหมดตรงนี้ครับว่ามีกี่ตัวนั่นเองจำนวน ตั้งแต่21ไปจนถึง61เนี่ยมีกี่ตัวนั่นเองนะครับ n ก็คือ จำนวนกี่ตัวที่บวกกัน ส่วน a1 ก็คือ พจน์แรกของลำดับนะครับ หรือพจน์แรกของอนุกรมก็ได้นะครับ ส่วน an ตรงนี้ก็คือพจน์สุดท้ายของอนุกรมนะครับ ทีนี้เราจะต้องมาหาค่า n ก่อนนะครับ ค่า n เนี่ย เรามีสูตรลัดนะครับค่า n n นะครับก็คือ เอาพจน์สุดท้าย ลบพจน์แรก ส่วนด้วยผลต่างร่วมนะครับ แล้วก็บวกด้วย1นะครับ an คือพจน์สุดท้ายใช่ไหมครับพจน์สุดท้ายก็คือ61ลบกับ a1 ก็คือ21นั่นเองนะครับพจน์แรกของอนุกรม ส่วนตัวค่า d ค่า d ก็คือเท่าไหร่ครับก็คือ2นั่นเองนะครับ แล้วก็บวกด้วย1 61ลบ21ก็ได้40ใช่ไหมครับ40หาร2ก็ได้20บวก1ก็เท่ากับ21นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่ามีทั้งหมด21ตัวนะครับที่ เอามาบวกกันนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าสูตร ผลบวกอนุกรม21ตัวแรกนั่นเองนะครับ ก็คือ n ก็คือเท่าไหร่ครับ n เราได้แล้วก็คือมี21ตัวนั่นเองนะครับ ส่วนด้วย2ส่วน a1 ก็คือพจน์แรกของ อนุกรมก็คือ21นะครับแล้วก็ an ก็คือ พจน์สุดท้ายของอนุกรมก็คือ61เพราะฉะนั้น21บวก61ก็ได้82นะครับ21ทีนี้เราก็เอา2ตัดกับ82นะครับก็จะได้41 41ไปคูณ21นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น861นั่นเองนะครับ ซึ่งข้อนี้ก็คือคำตอบก็คือเท่าไหร่ครับ861ก็ตอบข้อ2นั่นเองนะครับพวกเรา ยากไหมครับอาจจะยากสักนิดนะครับต้องจำสูตรเองแล้วก็รู้ความหมายของตัวแปรแต่ละตัว นะครับ ทีนี้ เราก็จะมา ดูข้อต่อไปนะครับ ข้อ9ข้อ9นี่ไม่ยากนะครับข้อ9ไม่ยากนะครับ เขาบอกว่า เลขโดด2 4 7เขียนเป็นจำนวนเลข3หลักโดยไม่ซ้ำกันจะเขียนได้กี่จำนวนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความน่าจะเป็นนะครับความน่าเป็นซึ่งหาจำนวนวิธีต่างๆนั่นเอง ข้อนี้ไม่ยากเขาบอกว่าให้เขียนเป็นเลข3หลักใช่ไหมครับ หลักการก็คือ เราก็ เขียนไป3ขีดก่อนเลยนะครับก็คือ ให้ ทางขวาเป็นหลักหน่วย ตรงกลางเป็นหลักสิบแล้วก็ ข้างหน้าเป็นหลักร้อยนะครับเพราะว่าเลข3หลักก็มีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนั่นเอง ทีนี้ โจทย์เขาให้เลขมาแค่3ตัวคือ เลข2เลข4แล้วก็เลข7นะครับ อาจจะตรงนี้เขา บอกว่าจะเขียนตัวเลข3หลักได้ทั้งหมดกี่วิธีนะครับ เรามาดูที่หลักร้อยก่อนเลยนะครับ หลักร้อยตรงนี้เนี่ย เราเลือกได้กี่ตัวเลขครับก็คือ2 4แล้วก็7ใช่ไหมครับ2 4แล้วก็7เพราะฉะนั้น มีกี่วิธีให้เลือกก็คือมี3แบบให้เลือกนั่นเองนะครับ แต่สุดท้ายเราหลักร้อยเนี่ยเราก็ต้องลงไป1ตัวเลขถูกไหม สมมติครูลงเป็นเลข2ไป สมมตินะ หลักร้อยครูลงเป็นเลข2ไปก็คือลงไป1ตัวแล้ว แต่โจทย์บอกว่าอะไรครับ ตัวเลขแต่ละเลขจะต้องไม่ซ้ำกันเลขแต่ละหลักต้องไม่ซ้ำกันเพราะฉะนั้นหมายความว่า ถ้าหลักร้อยเนี่ยเราเลือกได้3วิธีแต่สมมติเลือกไปแล้วตัว1ตัวเลขสมมติเลือกไปแล้ว2แสดงว่าหลัก10เนี่ยเราก็จะเลือกได้แค่2วิธีถูกไหมก็คืออะไรครับ4กับ7นั่นเองเพราะฉะนั้น แสดงว่าเราในเลขหลัก10เราก็เลือกได้2ตัวเลขแหละ ทีนี้ หลัก10สมมติ ครูเลือกเป็นเลข4ลงไป เป็นเลข4ลงไป แน่นอนหลักหน่วยก็ห้ามไปซ้ำกับหลักร้อยกับหลัก10ซึ่งเป็น2กับ4ก็เหลือได้แค่อะไรครับ แค่7ตัวเดียวถูกไหม เราก็เหลือเลือกได้7ตัวเดียวแล้วก็เลือกได้กี่วิธีครับ1วิธีเท่านั้นทีนี้ หลักการกระทำอย่างต่อเนื่องเราจะจับมาคูณกันนะครับเพราะฉะนั้น เราก็เอา3คูณ2คูณ1 3คูณ2ได้6 6คูณ1ก็ได้6เพราะฉะนั้นมีทั้งหมด6จำนวนนั่นเองนะครับ6วิธี เราก็จะได้คำตอบแล้วเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็กาข้อ3นะครับ เป็นไงครับพอได้นะครับ